สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนหลังข่าวกับดิฉันพลอยณภัสไพรินทร์พิชยพรค่ะมาพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะเวลาดีแบบนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวนะคะวันนี้เราจะพาไปเช็คอินที่ท่องเที่ยวกันนะคะสายมูห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะอาจารย์คาถาชินบัญชรนะคะจะพาไปชมความงดงามของวัดศรีโคมคำแล้วก็พระธาตุจอมทองที่จังหวัดพะเยาค่ะรวมถึงพาไปกราบสักการะพระเจ้าตนหลวงที่เก่าแก่แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในล้านนาจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงตามรอยศรัทธากับอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
ตามรอยศรัทธากับผมคฑาชินบัญชร พาทุกท่านมารับพลังบวกจัดเต็ม ริมกว้านพะเยา ณ วัดศรีโคมคำ หรือที่ชาวพะเยารู้จักกันดีในชื่อ วัดพระเจ้าตนหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีประวัติยาวนานกว่า หกร้อย ปี ภายในวิหารประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา และเป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ นะโมเมอาติเตกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโม สากยะปุงคะโวนะโมเมอหังวันทามิสัพพทา ผู้ใดได้มาสักการะชำระจิตให้ผ่องแผ้ว เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต เปิดทางแห่งปัญญาและความสงบภายในจิตใจ วิหารครูบาศรีวิชัยเจ้า นักบุญแห่งล้านนา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และจิตวิญญาณ ส่งผลให้ผู้มากราบ มาอธิษฐานจิต ได้รับโชคดีปลอดภัย การงานการเรียนประสบความสำเร็จ ขอการเดินทางราบรื่น บางท่านจะนั่งสมาธิ และสวดบารมีสามสิบทัศ เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิตกับตนเอง องค์พระธาตุจอมทองตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือกว้านพะเยา เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่มีประวัติมายาวนาน เชื่อกันว่าหากได้ขึ้นไปสักการะพระธาตุจอมทองสักครั้งในชีวิต จะเสริมสิริมงคล เสริมบารมี และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต องค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก เปิดให้เห็นทั้งสวรรค์ มนุษย์ และอบายภูมิ เพื่อโปรดสรรพสัตว์ในสามภพ สะท้อนถึงพระมหาเมตตาอันยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้า หากได้มาสักการะจะช่วยเปิดทางชีวิต เปิดโชค เปิดชะตา เสริมบารมีให้รุ่งเรือง กราบพระเจ้าทันใจ ขอให้สมหวังเร็วไว ดังใจคิด ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพและชีวิต ประสบสำฤทธิ์ ทุกสิ่งที่หวังไว้ ชมวิหารโบราณที่สร้างขึ้นจากไม้ทั้งหลัง งดงามด้วยลวดลายแกะสลักอันวิจิตร ฝีมือช่างพื้นถิ่นอันทรงคุณค่า พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมากราบไหว้ ขอพรให้สมหวัง ร่ำรวย สุขภาพดี และเปิดทางชีวิต ใครไม่วอล์ก สกายวอล์ก เดินจ้า ห้ามพลาด จุดเช็คอินใหม่ล่าสุด สกายวอล์ก วัดพระธาตุจอมทอง ชมวิวกว้านพะเยาแบบพาโนรามา ได้ทั้งความตื่นเต้น ฝึกสติ และความศรัทธา และนี่คือหนึ่งในเส้นทางตามรอยท่องเที่ยวสายศรัทธา กับผมคฑาชินบัญชร และกระทรวงวัฒนธรรม